สวัสดีครับ PangPond Family นะครับผม สวัสดีครับกันลูก สวัสดีครับ วันนี้เรา เป็นวันหยุดนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปเที่ยวที่ทุ่งนากันใช่ไหมครับปังปอน ใช่ไหมครับ ใช่ครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะ ไปดูการ ขุดเจาะน้ำบาดาลนะครับ ที่ ทุ่งนาบ้านที่ทุ่งนาสวนของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันนะครับ เริ่มแล้วนะครับผม การขุดเจาะ น้ำบาดาลครับ นี่เป็นเจ้าของสวนนะครับ มานั่งคุมงาน เองเลยนะฮะ นี่ก็เป็นเครื่อง น่าจะเป็นเครื่องเป่าลมนะครับ พลังม้าของเรานะ ส่วนนี้เป็น ดินชั้นต่างๆที่ เครื่องเจาะได้เจาะลงไปแล้วนะครับผม เขาก็จะเอาไป ตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่า ดินโซนนี้นะครับ เป็นดินแบบไหนนะครับผม การขุดเจาะครับ การทำงาน ว้าว เป็นน้ำตาแรกนะครับผม เริ่มมีน้ำออกมาแล้วนะครับ โอ้ น้ำเยอะมากนะครับผม น่าจะตาที่4ตาที่5แล้วนะครับเนี่ย ประมาณ30กว่าเมตรนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ ช่วงบ่ายแก่ๆนะครับผม ใช้เวลาในการขุดเจาะ ในครั้งนี้นะครับ ประมาณ เกือบร่วมๆ7ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มใสแล้วนะครับ เจาะก็น่าจะเสร็จใกล้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ประมาณ52เมตร น้ำประมาณ10คิวนะครับผมสำหรับภารกิจในการขุดเจาะ ในครั้งนี้นะครับ ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม และให้กำลังใจกับ PangPond Family ด้วยครับ สวัสดีครับ